ค่ะวันนี้พาเข้าครัวทำอาหารอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทำผัดเต้าหู้ผักรวมมิตรนะคะ ผักที่เราใช้ก็จะมีถั่วลันเตานะคะข้าวโพดอ่อน เห็ดหอมสดแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะคะ ใส่หมูสับด้วยค่ะ สับกระเทียม สัก3ช้อนโต๊ะนะคะเราผัดหมูสับก่อนแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ผักลงไปคลุกเคล้าให้ดีแล้วก็ ถ้าผักมันสุกยากเราก็ปิดฝาได้นะคะ ใช้ฝาปิดเพื่อจะอบให้ความร้อนมันทั่วถึงเนาะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะใช้ซีอิ๊วขาวเป็นหลักนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยซอสหอยค่ะ น้ำตาลชูรสใส่อย่างที่เราชอบเลยค่ะ ผัดเต้าหู้ปลานี้ก็จะออกรสหวานนิดนึงนะคะ การผัดผักเหมือนผัดผักทั่วไปอะค่ะ แต่ว่า รสชาติให้มีความหวานนิดหน่อย ใช้ไฟแรงได้นะคะ เพราะว่า ผักออกแข็ง สุกแล้วค่ะ เต้าหู้ปลา อร่อยนะคะ ง่ายๆแต่รสชาติดีค่ะ